ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจหวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเทสุดหัวใจ สร้างคนรุ่นใหม่ให้มีใจให้มีไฟไปตามฝันอย่าไปยอมแพ้หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันไปยืนตรงนั้นติดธงไตรรงทีมชาติไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดคือตัวจริงฟุตบอ ไทย
สวัสดีครับ วันนี้ฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดไลฟ์ครับ หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดครับ วันนี้คู่บิ๊กแมตช์ที่เลื่อนมาตั้งแต่ช่วงที่หน้าฝนนะครับ ที่ True Stadium นะครับ วันนี้จ่าฝูงครับ อย่าง True Bangkok United นะครับ เปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ เอาแล้วครับ ตอนนี้สถานการณ์ใกล้เคียงกันหมดแล้วนะครับ True Bangkok แพ้บุรีรัมย์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง บีบ อันดับ คะแนนเหลือแค่สี่คะแนนเท่านั้นเองนะครับ สถานการณ์ของบุรีรัมย์กลับมาดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน ขณะที่วันนี้นักเตะทีมชาติไทยนะครับ แปด คนลงสนาม เจ็ด คน คนที่ตัวสำรอง หนึ่ง คนก็คือธีราทรบุญมาทัน เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พรุ่งนี้ เก็บตัวฝึกซ้อมแล้วนะครับ สำหรับทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพในยุคของมาซาทาดะอิชิ แต่ว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่ไปทั่วเอเชียแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงคิวไทย ไทยยังมีการพูดคุยกันอยู่นะครับ ต้องรอดูว่าไทยรัฐทีวีที่มีข่าวไปจะจบกันได้แบบไหน แต่ตอนนี้ สามสิบเจ็ด ประเทศใน ย่านเอเชียซื้อไปหมดแล้วนะครับ อ่ะ เราไปไล่เลียงดู เกมนัดตกค้างเกมบิ๊กแมตช์เกมนี้หน่อยนะครับ ความห่างของบุรีรัมย์กับแบงค็อกยูไนเต็ดคือ เจ็ด คะแนนนะครับ ถ้าเสมอ แฮปปี้ สำหรับแบงค็อก แต่ว่า ไม่แฮปปี้สำหรับบุรีรัมย์เพราะว่าคะแนนค่อนข้างห่าง จะเหลืออีก สิบห้า เกมต่อจากนี้ในเลกที่สองนะครับ วันนี้ แบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ มีปฏิวัติคำไหมนะครับ พิรพัฒน์โนชชัยยา เอเวอร์ตันกอนซาเลส นิติพงษ์เสรานนท์ วิศรุตอิมอุระนะครับ มาเซลจาดี้ ลุ่งรัตน์ภูมิจันทึก สุพรรณนองสง ทศวรรษลิมมนัสเสถียร วิลเลียมโมต้า แล้วก็โมบัตดาฮัดด้านะครับ ขณะที่ บุรีรัมย์ครับ มีศิวรักษ์เทศสูงเนิน ศศลักษณ์ไหประโคน พรรษาเหมวิบูลย์ พีรดลฉ่ำรัศมี รัตนากรใหม่คามิ สุภชัยใจเด็ดนะครับ นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม ลักษณะดอมุยา ธนกิจโชติเมืองปัก คิมมินฮยอก แล้วก็เสกสรรลาตีนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าทีมชาติ แปด คนลง เจ็ด มีแค่ธีราทรบุญมาทันที่นั่งสำรองคนเดียวนะครับ คือด้วยผมว่า สิบห้า เกมของอุ้มเนี่ย โอ้โห ก็ตัวจริงไปแล้ว สิบสาม เกมนะ ก็กับคนอายุ สามสิบ นี่ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ครึ่งแรกค่อนข้างจืด บอกเลยว่าค่อนข้างจะจืดนะครับ แต่ว่า แทบจะไม่มีโอกาสยิงกันเลยนะครับ อย่างนาทีที่สามสิบสี่เนี่ยอ่ะมีจังหวะเตะมุม ลูกเตะมุมพรรษาโหม่งไปฉลับธนกิจหลุดเสาไปนะครับ หรือครึ่งแรกศูนย์ประตูต่อศูนย์ผมว่าด้วยสถานการณ์ทั้งสองทีมค่อนข้างจะเกร็งพอสมควรนะครับถ้าหากว่า เกมนัดนี้เนี่ยถ้าบุรีรัมย์แพ้เนี่ยเท่ากับความห่างเป็นสิบคะแนนเลยนะครับครึ่งหลังอ่านาทีที่ห้าสิบห้า ความไม่เข้าใจของ อ่าสุภชัยใจเด็ดกับนฤบดินทร์และปล่อยบอลตกโดนโฉบไปนะครับเป็นลูกฟาวล์ แล้วไปทำฟาวล์สุภชัยพอไปทำฟาวล์รุ่งรัตน์เปิดให้กับเอเวอร์ตันกอนซาเลสโมงเข้าไปจริงๆแล้วถ้าดูถ่ายทอดเนี่ยแทบไม่เห็นนะครับแต่ว่า ผู้ตัดสิน เป่าก่อนแล้วนะครับเป่าว่า เอเวอร์ตันกอนซาเลสเนี่ย ไป ทำฟาวล์ คิมมินฮยอกนะ กองหลังของบุรีรัมย์คือถ้าดูจาก วี อาร์ เนี่ยก็มีดูจังหวะที่เอเวอร์ตันเนี่ยขึ้นไปโหนแล้วก็ ขึ้นไปทับต้องบอกเอาแขนไปกระแทกกองหลังของบุรีรัมย์นะครับทำให้ผู้รักษาประตู อ่าทำให้ผู้ตัดสินเนี่ย เป่าว่าเป็นลูกฟาวล์แล้วก็พอเช็ค วี อาร์ ก็ฟาวล์กันจริงๆนะครับ ก็ทำให้ไม่ได้ประตูขึ้นนำจากนั้นเนี่ยมีการฟ้องเอาจุดโทษอีกสองจังหวะนะพีรพัฒน์โนชยาแบ็กซ้ายแบ็คคอกก็คิมมินฮยอกกองหลัง ของบุรีรัมย์นะครับแต่ผู้ตัดสินสรายุทธจักเงินไม่แจกนะครับนาทีที่เจ็ดสิบสองลูกยิงของสุภชัยใจเด็ดติดเซฟ ปฏิวัติคำไหมนะครับอ่ะ ลอสซาน่าดอมูย่ากลับมาก็ชาร์จไม่ทันนะครับ นาทีที่ ในนาทีที่เจ็ดสิบแปดปาป้าส่งธีรทรบุญมาทัน ลงมาแทนธนกฤษโชติเมืองปักนะครับ อ่ะก็ในช่วงเวลาสิบกว่านาที จน เก้าสิบบวกหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าเลขที่สอง confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังว่าลีออนเจมส์จะย้ายไป ในฐานะนักเตะยืมตัวกับชลบุรีนะแต่ว่าเกมนี้เล่นได้ดีมากจังหวะที่ สองตัวสำรองของบุรีรัมย์ ผสมประสาน แล้วก็ประสานงากัน ประสานงานกันเนี่ย ดึงจังหวะแรกของลีออนเจมส์แล้วก็ก่อนหักเข้ามาให้กับโกลันเคอร์ซิตไปง่ายๆเข้าไปเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ กลายเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่มีค่ามากสำหรับบุรีรัมย์นะครับ อ่าพอนำหนึ่งศูนย์แล้วเล่นสบายเลยบุรีรัมย์นะครับจังหวะอีกหนึ่งจังหวะที่ลีออนเจมส์หลุดไปทางด้านขวาแล้วก็ ทศวรรษลิ้มมนัสเสถียรเนี่ยไปเกี่ยวขาไว้ก็เป็นใบเหลืองที่สองของทศวรรษนะครับกลายเป็นใบแดงผู้เล่นของแบงคอกก็ไม่พอใจนะครับแต่ว่าจบเก้าสิบนาทีกลายเป็นแบงคอกยูไนเต็ดแพ้เกมแรกของฤดูกาลเรียบร้อยทุกทีมในไทยลีกแพ้ทุกทีมเรียบร้อยนะครับ บุรีรัมย์กลับมาในเลกที่ ในเลกที่สองด้วยความมั่นใจอย่างแน่นอนนะครับ สถานการณ์ของแบงคอกดูช็อตไปดื้อๆเลยนะครับ พวกเขาต้องบอกว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่สำหรับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ในช่วงหลัง สาม เกมหลังไม่ชนะใครเลยนะครับแบงคอกยูไนเต็ด เสมอมา สอง เกมเสมอชลบุรี ศูนย์ศูนย์ เสมอเทโร หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มาแพ้บุรีรัมย์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สาม เกมยิงได้แค่ประตูเดียวนะครับ ขณะที่บุรีรัมย์พวกเขากลับมาได้อย่างเต็มตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า สี่ เกมหลังหลังจากที่แพ้ หลังจากที่ แพ้ ทีมอย่างการท่าเรือ พวกเขาชนะมา สี่ เกมรวดนะครับ รวมถึงฟุตบอลถ้วยด้วย อันนี้น่าสนใจมาก ไปดูตารางคะแนนกันหน่อยครับ มาถึงสถานการณ์ตอนนี้จบเลกแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทรูแบงคอก สามสิบสี่ จะทิ้งจาก เจ็ด เป็น สิบ เหลือแค่ สี่ คะแนน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขยับมา สามสิบ คะแนนนะครับ ห่างแค่ สี่ คะแนน ดูตุ๊ปัดตุ๊เป๋ดู ไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ แต่พอกลับมาได้ในยุคของปาปาส แล้วก็หัวจิตหัวใจของคุณเนวินที่ไม่ยอมปลดปาปาส อันนี้ต้องรอดูว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนวันนี้ ปาปาสส่งอ่ะ อ่าเสกสรรลาตีลงอีกคนนึง แต่ว่าความเขี้ยวของเกมอาจจะยังไม่ลงตัวแต่ว่า มันก็ถือว่าไม่ขี้เหร่สักเท่าไหร่นะครับ การท่าเรือ ยี่สิบเก้า นะครับ การท่าเรือเท่ากับตามแค่ ห้า คะแนนนะครับ สาม เกม เก้า คะแนน แบงคอกทำได้แค่ สอง คะแนน หายไป เจ็ด คะแนนนะ สำหรับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ บี จี ครับ ยี่สิบเก้า นั่นเท่ากับว่านะ พอการพ่ายแพ้นัดนี้ของแบงคอกยูไนเต็ด บี จี ปทุม ยี่สิบเก้า การท่าเรือ ยี่สิบเก้า บุรีรัมย์ ยี่สิบเก้า และแบงคอกยูไนเต็ด สามสิบสี่ มีลุ้นแชมป์ทุกทีมนะครับ ด้วยสถานการณ์ บี จี ตามแค่ ห้า การท่าเรือตามแค่ ห้า นะครับ บุรีรัมย์ตาม สี่ นะครับ ขณะที่อันดับ ห้า จบเลกแรกคือสิงห์เชียงรายนะครับ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ต้องยอมรับว่ามันห่างไปนิดนึงนะครับ ลำพูนครับ สิบเก้า นครปฐม สิบเก้า นะครับ โปลิศเทโร สิบเก้า โอ้โห เกาะติดกันมากนะครับ สิบแปด เนี่ย สุโขทัย เมืองทอง อุทัยธานีนะครับ ขณะที่อันดับ สิบสอง ราชบุรี สิบหก เท่ากับขอนแก่นนะครับ แล้วก็เท่ากับตราดที่อยู่โซนแดง อันดับ สิบสี่ นะครับ สิบหก คะแนน ชลบุรี สิบสี่ ครับ พีทีประจวบ สิบ คะแนน สถานการณ์ตอนนี้หนีตายก็สนุก ลุ้นแชมป์ก็สนุกนะครับ หนีตายยาวไปถึงลำพูนเลยนะครับ เพราะว่าตราดมี สิบหก ลำพูนมี สิบเก้า อันดับ หก นะครับ อ่ะ นี่เป็น ตารางคะแนนที่ทำให้เห็นแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้ โอ้โห เบียดกันเยอะมากนะครับ แบงคอกที่ว่าแน่ๆ เรามองว่า โอ้โห แบงคอก ยังไงก็น่าจะ มาง่ายๆในเลกแรก พวกเขาช็อต สาม เกม ช็อตแบบดื้อๆเลยนะครับ โปรแกรมการแข่งขันไปนู่นเลยนะครับ เดือนหน้าเลยวันที่ สิบ เลยนะครับ พักยาวให้กับ เอเชียนคัพที่ไทยจะเก็บตัวพรุ่งนี้ลงสนามวันที่ สิบหก เป็นเกมแรกเจอคีร์กิสถานนะครับ อ่า แล้วก็ไปเปิด วันนัดชิงชนะเลิศ นี่เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่บางคนพูดคุยบางคน พูดถึงเยอะมากว่าไม่น่าจะ มีเกมนัดนี้แล้วก็ ไม่น่าจะ เริ่มสตาร์ท ใน นัดแรกของเลกที่สองในช่วง เกมนัดชิงชนะเลิศของเอเชียนคัพซึ่งมันมองว่าอ่ามันมันไม่ไม่สมเหตุสมผลกับฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในย่านเอเชียนะครับแต่ก็อ่ะก็ว่ากันไปสำหรับโปรแกรมของไทยลีกหลายคนก็บอกว่าเกมนัดนี้เนี่ยน่าจะขยับไปหลังเอเชียนคัพนู่นก็ได้ตั้งแต่ไทยจะได้มีเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ อ่ะมา ตอบข้อความตอบคอมเมนต์กันหน่อยนะครับวันนี้ผมมาคนเดียวพอดีพี่ปูไป อ่าพัทลุงนะไปงานขาวดำของ อ่าผอ.ภาคสี่กกท.ภาคสี่นะครับ อ่าคุณแซคบอกว่าพูดอย่างกับว่านักเตะบุรีรัมย์ไม่เก่งเตะบอลไม่เป็นที่ชนะได้เพราะกรรมการช่วยหลายคนพูดถึงกรรมการแต่ว่าผม มองว่าไม่อยากให้พูดถึงกรรมการนะเพราะว่า วันนี้เนี่ยถ้าหากว่า เราดู ผู้ตัดสิน ในสองจังหวะวันนี้ผู้ตัดสินเป็นสราวุธจากเงินนะ จังหวะที่เอเวอร์ตันกอนซาเลสเนี่ย โหม่งเข้าประตูถ้าไปดู วี อาร์ กันจริงๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเอเวอร์ตันเนี่ย กดหรือว่าใช้แขนเนี่ยกดคิมมินฮยอกนะครับขณะที่ใบเหลืองที่สองของ <coughs> ทศวรรษลิ้มมนเสถียร กับลีออนพิชเจมเนี่ยเป็นจังหวะที่บอลมันลีออนพิชเจมเนี่ยผะ นำไปก่อนแล้วก็ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวขาหรือว่า ทศวรรษ ตั้งใจตั้งใจสะกิดขาหรือว่าวิ่งแล้วลีออนพิชเจม ไปโดนขาของทศวรรษลิ้มมนเสถียรนะแต่ว่าผู้ตัดสินก็ให้เลือกที่จะให้เป็นใบเหลืองที่สอง ของทศวรรษลิ้มมนเสถียรที่มีเหลืองติดตัวอยู่แล้วนะครับ กรรมการเต็มที่ก็โดนแบนแต่ทีมเขาเสียหายด้วยคุณ อาร์ พี บอกแบบนี้นะ อ่ะก็ว่ากันไปนะ ไม่น่าฟาวคนหนึ่งขึ้นอีกคนไม่ขึ้น นะคุณเอกชัยก็จริงๆผมว่าเขาพิจารณาจาก จาก วี อาร์ แล้วล่ะ ต้องดูว่าไม่ขึ้นเพราะว่าโดนเขากดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม อ่า วี อาร์ ไม่ได้เป็นคนตัดสินครับ คนตัดสินคือกรรมการ คุณอาเธอร์คือ อ่า ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่ วี อาร์ จะตัดสินเนี่ย ลูกนี้เนี่ย ผู้ตัดสินในสนาม คุณสราวุธเนี่ย เป่าฟาวไปก่อนแล้วนะ แล้วเอเวอร์ตันก็โหม่งเข้า ถ้าข้างบนไม่แย้งมา นั่นเท่ากับว่ามันเป็นประตูนะครับ บี ยู เริ่มต้นมานานแล้ว อืม แพ้ครั้งแรกหัวร้อนกันใหญ่ ไม่หรอกแหม เขาก็ เขาก็คงเซ็งด้วยแหละ เพราะว่า คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ย ผมว่าทั้งสองทีมเนี่ย ทั้งแบงคอกยูไนเต็ด แล้วก็บุรีรัมย์เนี่ย เล่นฟุตบอลได้ละเอียดพอสมควรนะ คือกลายเป็นฟุตบอลที่ ที่ช้าแล้วก็แทบจะไม่มีโอกาสยิงประตูกันเลย ฟุตบอลมันค่อนข้างจะกดดัน แต่ว่าการเปลี่ยนตัวของปาปาส รูปแบบการเข้าทำแล้วสมาธิของนักเตะบุรีรัมย์ทำได้ดีกว่าในช่วงท้ายเกม ซึ่งต้องยอมรับว่า สองสาม เกมที่ผ่านมา แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ย จำนวนประตูของพวกเขาเนี่ยลดลงเยอะมากนะครับ มีแค่ ถ้าผมจำไม่ผิด เก้าสิบ นาทีของแบงคอกยูไนเต็ด ไม่รวมทดเจ็บนะ เก้าสิบ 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 แบงคอกยิงไม่ได้เลยนะ แบงคอกยิงได้ประตูเดียวคือประตูที่พวกเขาตามตีเสมอเทโรใน ในช่วง เก้าสิบ บวกนะ เก้าสิบ บวก หก หรือเท่าไหร่ อ่า โมงเข้าแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันเลย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังกองหน้าเขาฝืดมาก ก็ต้องไปปรับกันในเลกที่สองสำหรับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน อย่าเพิ่งท้อนำอยู่สี่คะแนนถือว่าเยอะนะครับสำหรับฟุตบอลลีก อ่า ให้ โอ้ รอดู อ่ะ ห่างสี่แต้ม บี ยู จะกลับแล้ว อ่า บี ยู จะยืนระยะได้ไหม อ่ะ ผมก็ว่า อ่า คุณอาพีบอกว่าคุณโยได้ดูถ่ายทอดหรือเปล่า มันฟาวตรงไหนก่อนอธิบายหน่อย ลูกไหนครับ ผมเห็นเหมือนผู้ตัดสินเอางี้ดีกว่า <laughs> คือถ้าลูก ลูกที่เอเวอร์ตันโมงฟาวเนี่ย ผมว่าเอเวอร์ตันไปกด ผมว่าเอเวอร์ตันเข้าบอลโดยไปกดคิมินายอกนะ ใน ในมุมผม อย่างลูกที่สองเนี่ย ผมไม่รู้ว่าขัดขาหรือว่า อ่า ลีออนพี่เจมเนี่ยวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วเพราะว่าทศวรรษอยู่ด้านหลังของลีออนเจม อืม อ่ะ อ่า คุณธนาดอนบอกว่าต้องยอมรับนะครับว่า บี ยู ช่วงหลังฟอร์มตก ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า สาม เกมหลังเนี่ย พวกเขาเก็บได้แค่ สอง คะแนนเท่านั้นเอง โกงความตายกับเกมเทโรมา ขณะที่ อ่ะ เกมนัดกับชลบุรีก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ เกมนัดนี้ก็ยังยิงประตูไม่ได้นะครับ อ่า บุรีรัมย์ สามสิบ แต้มไม่ใช่เหรอ บุรีรัมย์ สามสิบ บุรีรัมย์ สามสิบ คะแนนนะครับ แบงคอก สามสิบสี่ นะครับ อืม อ่ะ อ่า คุณอาร์ติกบอกว่าบอกตรงๆนะดูตั้งแต่นาทีแรก มาตื่นอีกทีเจ็ดนาทีทดเจ็บบอลไทยลีกกล่อมนอนแท้คือ ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นคุณอาร์ติกแมนแต่ว่าฟุตบอลวันนี้เนี่ยต่างคนทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างจะ อึดอัดค่อนข้างจะเกร็งพอสมควรเพราะว่าระยะห่างเนี่ยมันไปกลับเยอะพอสมควรแล้ววันนี้ การยิงจัดจ่าของแบงคอกยูไนเต็ดวันนี้ผมว่ารูปแบบการเข้าทำของแบงคอกยูไนเต็ด ไม่ดุไม่โหดเหมือนช่วงที่มีปกเกล้าอนันต์มีทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะการขาดหายไปของทิติพันธ์พ่วงจันทร์การขาดหายไปของปกเกล้าอนันต์มีผลกับแบงคอกยูไนเต็ดเยอะนะ ผมไม่รู้ว่าปกเกล้าจะพักนานขนาดไหนแต่ว่าทิติพันธ์พักยาวการเสริมตัวในเลกที่สองของแบงคอกยูไนเต็ดสำคัญมากๆนะครับผมมองว่าสำคัญมากๆตอนนี้อ่ะรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกกลับมาแล้วใครฟอร์ม เป็น ผมว่าเป็นสามคนทีมดีกรีทีมชาติไทยของแบงคอกหมดเลยนะที่ไล่เรียงกันเจ็บทิติพันธ์มาก่อน รุ่งรัตน์เจ็บแต่ว่ากลับมาได้ละคราวนี้ปกเกล้าอนันต์เจ็บอีกจะเป็นปัญหาของแบงคอกหรือเปล่าแล้วโค้ชแบนจะแก้ไขได้ทันหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูว่าเลขสองแบงคอกจะเสริมใครนะครับ เห็นว่าจะเสริมทาคุอิโตะจาก นครปฐมจริงไม่จริงอ่ะว่ากันนะครับ อ่า คุณทาไทยชนกบอกไม่ได้โดนอะไรเลยแต่แจกใบแดงคือเป็นใบเหลืองแดง จังหวะนี้นะอืม อ่าคุณพ่อสายงานบอกว่าไทยลีกควรจะเตะปีต่อปีเหมือนลีกญี่ปุ่นจะเตะหนีน้ำฝนอย่างเดียวเลยประเทศไทยหนีฝนไม่ได้หรอกอ่ะก็ว่ากันไปนะครับ แหมคุณรีเจนต์บอกว่าลีออนเจมส์และบุรีรัมย์พร้อมพุ่งล้มทุกคนเพราะมีเป่าเป่าเออไม่หรอกเขาก็มี วี อง วี อาร์ นะอย่าไป คิดมากถ้าคิดไปถึงผู้ตัดสินเนี่ยมันมันเถียงถกเถียงกันมันก็ไม่จบสักที ถ้าผมบอกว่าฟาวอ่ะ วี อาร์ บอกว่าฟาวคนดูบอกไม่ฟาวอันนี้มันก็ไม่จบกันสักทีนะครับต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ อ่า เกมนี้แบงคอกเล่นอึด อึดมากอืดมากใช่ผมว่าอืดทั้งสองทีมเดี๋ยวผมก็ไม่ได้บอกว่าบุรีรัมย์เล่นดีนะแต่วันนี้จังหวะสุดท้ายของบุรีรัมย์การเปลี่ยนตัวของปาปาสทั้งลีออนพิชเจมส์ทั้งโกลันโคสิตเขาทำได้ดี นะครับ อ่า เขาบอกใช่แบงคอกเล่นต่ำกว่ามาตรฐานแพ้ก็คือแพ้ครับไม่ต้องโทษใคร คุณเกอร์ซี่บอกอืมนะ อ่ามีอะไรสะดุดหรือเปล่าเปล่าผมไม่รู้ว่าขาเขาสะดุดหรือเปล่าแต่ว่า ลีออนเจมาอยู่ข้างหน้าอืมนะครับ แบงคอกระบบทีมดีรูปแบบเกมดีกว่าบุรีรัมย์คือรูปแบบดี ระบบดีแต่ว่ามันจบไม่ได้ไง สองสาม เกมหลังเนี่ยแบงคอก เรื่องของการจบสกอร์แบงคอกมีปัญหานะ อืมแบงคอกผมว่าเดี๋ยวเปลี่ยนน้อยสกอตไม่เท่าบุรีรัมย์ ก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะเสริมขนาดไหนแล้วผมเชื่อว่าได้ลุ้นขนาดนี้เนี่ยคุณขจร การลุ้นแชมป์ครั้งแรกของสโมสรในลีกสูงสุด ในชื่อของแบงคอกยูไนเต็ดผมเชื่อว่าน่าจะมีเสริมตัวนะครับอ่าคุณพิธิวัฒน์บอกว่าสุภชัยได้รับบาดเจ็บ หัวแตกมีผลต่อทีมชาติไทยไหมผมว่าไม่น่ามีนะ สุภชัยไม่น่ามีปัญหาอะไรพรุ่งนี้ดูการรายงานตัวของนักเตะแปดคนนี้กับแคมป์ทีมชาติไทยนะครับ ดาวรุ่งยังสุ ยังสูสีตัวจริงลงมาจะยิงเยอะไม่หรอกผมว่าวันนี้ดาวรุ่งบุรีรัมย์ก็ เล่นเล่นได้ดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ฉูดฉาดมากขนาดนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าปาปาสเอาดาวรุ่งมาวิ่งบท พอสมควร มาวิ่งสู้ความสดกับนักเตะ บี ยู นะครับ ข้อแตกคุณเจษเหรอเจษบอกว่าข้อแตกต่าง บี ยู ชอบบ่นกรรมการบุรีรัมย์มืออาชีพเล่นบอลไม่ค่อยบ่นกรรมการอ่ะก็ว่ากันไปบอลชนะนะ อ่าเกมนี้เกมนี้ดีครับเล่นเพื่อชนะแต่ไม่ปะทะ อ่า อืมอ่ะ แพ้ก็คือแพ้ครับคุณติกิติก้าอ่ะนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องราวของ ฟุตบอลลีกสูงสุดนะครับพักกันยาวๆกลับมาอีกทีสิบกุมภาพันธ์นะครับขณะที่เรื่องของเอเชียนคัพที่จะเตะกันจริงๆจะเตะวันวันที่สิบสองนะแต่ว่าไทยอยู่สายสุดท้ายจะเตะวันที่สิบหกนะครับตอนนี้นะเขาบอกว่าเขาขายลิขสิทธิ์ไปสามสิบเจ็ดประเทศแล้วนะครับโอ้พวกออสเตรเลียบังกลาเทศกัมพูชากาตาร์อะไรพวกเนี้ยอุซเบย์เวียดนาม ไป ครบหมดแล้วนะครับอ่าไม่ใช่ครบหรอกไปทั่วหน้าแล้วแต่ว่าไทยยังดีลกันไม่จบนะครับยุโรปนี่ไปสามสิบเจ็ดประเทศนะอเมริกาไปสี่สิบเก้าประเทศแอฟริกา ไปหกสิบเอ็ด เฮ้ยแอฟริกานี่ไปหกสิบเอ็ดประเทศ โอเชียเนียไปสิบเจ็ดประเทศเลยนะครับอ่ะเขาบอกว่าการซื้อขายลิขสิทธิ์เนี่ย อ่าอยู่ที่บริษัทเอเชียฟุตบอลกรุ๊ปกับ สถานีของแต่ละประเทศไม่เกี่ยวกับสมาคมเขาเขียนแบบนี้นะ กลัวแฟนบอลจะไปด่าสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าพอไม่ซื้อสิทธิ์แล้วก็เขาบ่นกันนะครับ ก็ มาถึงตอนนี้สรุปให้ฟังง่ายๆว่าบุรีรัมย์ แบงคอก บี จี การท่าเรือ กลับมามีลุ้น <laughs> ต้องบอกว่า กลับมามีลุ้นแชมป์กันทุกทีมแล้วนะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็สามสิบสี่แบงคอกหนีไม่ได้นะครับก็ความห่างก็ยังอยู่ที่สี่คะแนนแล้วก็ห้าคะแนนของการท่าเรือแล้วก็ ของ อ่า บี จี นะครับ เราต้องติดตามกันพักเบรกยาวๆอีก หนึ่งเดือนให้กับเอเชียนคัพ พรุ่งนี้พักหนึ่งวันนะครับมี คุยนอกสนามกับคุณวรงค์คิวทัศน์ ว่าที่ผู้สมัครผู้สมัคร นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์กีฬา Part of Your Game ส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเกมนะครับฟุตบอลเมาเทนแล้วก็น้ำแร่ตาช้างนะครับก็พรุ่งนี้พักหนึ่งวันมาเจอกันวันจันทร์เลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจหวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเทสุดหัวใจ สร้างคนรุ่นใหม่ให้มีใจให้มีไฟไปตามฝันอย่าไปยอมแพ้หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันไปยืนตรงนั้นติดธงไฟร้อนทีมชาติไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดคือตัวจริงฟุตบอลไทย